มันกังวลมากเพราะว่าพอเราทำฟรีแลนซ์ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนความเครียดของเราเนี่ยมันไม่มีเบาะรองรับจังหวะเข้าเยอะก็เยอะมากๆแล้วสำหรับจิตใจฟรีแลนซ์เราอะเวลางานเยอะมากๆอะเราจะไม่ชอบถอดออกการกระทบสุขภาพในหลายๆมิติ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กู้สตอรี่นะครับ รายการที่ทำให้เรื่องกู้กลายเป็นเรื่องกู้กับผมโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมษพันธุ์ครับสำหรับในตอนนี้นะครับฟรีแลนซ์และก็อาชีพอิสระทั้งหลายห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของการบริหารเงินของฟรีแลนซ์โดยการใช้สินเชื่อนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดอยากจะขอกู้เงินนะครับอยากจะใช้สินเชื่อเนี่ยจะต้องใช้หลักฐานอะไรบ้าง และสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้เหมือนคนทำงานประจำหรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับว่าฟรีแลนซ์จะกู้ยังไงให้ผ่านนะครับเราลองไปฟังความคิดเห็นจากคนส่วนใหญ่กันก่อนนะครับว่าเขารู้ไหมว่าเอ๊ะสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยมันคืออะไรนะครับและถ้ามีความจำเป็นจะต้องกู้เนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างถึงจะกู้ได้ไปฟังกันเลยครับ
อ๋อเคยค่ะ กู้ก็มีซื้อรถซื้อบ้านนะคะ
ก็มีค่ะ ตอนนั้นคือธุรกิจที่บ้านจะเอาทุนมาลงเพิ่มก็เลยกู้เพิ่ม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยค่ะ ฟรีแลนซ์เหรอ หนูคิดว่ามันได้เงินเป็นก้อน
เพราะหนูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนด้วยอะค่ะ
มันได้ไว แต่ว่าถ้าบริหารไม่ดีมันก็หมดไวเหมือนกัน
คือผมด้วยความที่ผมเป็นฟรีแลนซ์ผมก็เลยคิดว่าเรื่องพวกนี้น่าจะยากกว่าพนักงานประจำอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเป็นฟรีแลนซ์มาตลอดอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดจะขอไปแล้วมันจะมีปัญหาหรือว่ามันจะสะดุดตรงไหนหรือเปล่าเลยไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ไว้อะผมว่าน่าจะเป็นรายได้มั้งครับแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเป็นฟรีแลนซ์คือรายได้มันไม่แน่นอนอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าน่าจะยาก
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับขอต้อนรับนัทครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อนัทนะครับปัจจุบันทำอาชีพ Content Creator ครับผมก็ทำอยู่2เพจครับเพจแรกชื่อเพจนัทเป็ดครับเป็นเพจการ์ตูนที่เกี่ยวกับเรื่องชีวิตประจำวันเพจที่2เป็นเพจรีวิวครับพี่หนุ่มเกี่ยวกับเรื่องการรีวิวของกินแล้วก็ร้านอาหารครับผม
ครับ นะคำถามแรกต้องคุยกันก่อนเลยว่าแหมนะคนเราเนี่ยนะก่อนที่จะออกมาทำอาชีพอิสระเนี่ยนะมันน่าจะมีเหตุมีปูมหลังหน่อยว่าทำไมเพราะอะไรนัททำไมถึงเลือกอาชีพฟรีแลนซ์
ต้องเกริ่นก่อนว่า ช่วงอาชีพฟรีแลนซ์ของนัทเองอะครับมันก็จะมีอยู่หลายช่วง
ครับ
ช่วงที่เราทำเป็นงานอดิเรกแบบไม่มีรายได้เลยกับช่วงที่มันเริ่มมีรายได้เข้ามาบ้างตอนนั้นเนี่ยผมก็ทำงานประจำอยู่เนี่ยแหละครับแต่พอตัวงานฟรีแลนซ์เนี่ยจำนวนงานมันเริ่มเข้ามาเยอะๆเยอะๆแต่เวลาเรามีเท่าเดิมอะดิเราก็เลยแบบเราก็เริ่มตึงไงคือกลายเป็นว่าการจะทำงานประจำให้เต็มที่แล้วก็การจะทำงานฟรีแลนซ์ให้เต็มที่ด้วยเราก็ต้องจ่ายด้วยเวลานอนซึ่งมันก็ไม่ไหวเราก็เลยรู้สึกว่า
ครับ รายได้เริ่มมาเยอะ อืม
จับปลาสองมือไม่ดีแล้วเราก็คงต้องเลือกสักทางหนึ่ง
อืม
ก็เลยไปคุยกับหัวหน้าครับที่งานประจำบอกว่าอยากจะตัดสินใจมาทำฟรีแลนซ์เต็มตัวอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ก็แอบแยบหัวหน้าไปว่าถ้าเกิดไม่ work เนี่ยผมคงขอกลับมาใหม่ <laughs> ครับ
<laughs> พี่กำลังจะถามเลยเพราะว่า
เออ
มันเสี่ยงเหมือนกันนะจากการที่เราทำงานประจำเนี่ยรายได้เราเข้าสม่ำเสมอยังไงก็ตามเดี๋ยวสิ้นเดือนได้เงินพอกระโดดมาเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยจะกำลังจะถามว่ามีความกังวลไหมแม่มีอุบอิบกันไว้ตอนท้ายว่าถ้าไม่ไหวขอกลับมา
มันกังวลมากเพราะว่าตอนเราทำงานประจำเนี่ยมันเหมือนเรามีเบาะรองเนาะเบาะรองชื่อเบาะรองวันที่25
ครับ
<laughs> กับเบาะรองสิ้นเดือน
อ่า <laughs> มาแน่
คือต่อให้เราเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยเราก็ยังค่อนข้าง happy กับเรื่องการเงินเราเพราะเรารู้สึกว่ามันมีเข้ามาสม่ำเสมอแต่พอเราทำฟรีแลนซ์ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนความเครียดของเราเนี่ยมันไม่มีเบาะรองรับพอเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของเราปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาเครียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินเราด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความเครียดของฟรีแลนซ์ที่แบบมันอาจจะมากกว่างานประจำนิดนึง
อืม อืม อืมพี่ถามนิดนึงว่าตอนนั้นจุดตัดสินใจเนี่ยคือรายได้จากฟรีแลนซ์เนี่ยมันเป็นประมาณสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับรายได้ที่เราทำฝั่งที่เป็นงานประจำเราถึง เนี่ยพี่ใช้คำนี้แล้วกันเราถึงกล้าตัดสินใจ
งานประจำเราเท่านี้เราตัดสินใจออกตอนงานฟรีแลนซ์แล้วเนี่ยรายได้มันมากกว่างานประจำเราเท่าตัว
อืม
เราก็ใช้เวลาสักประมาณ4เดือน5เดือน6เดือนจนเรารู้สึกว่าโอเคเราดู
อืม
transaction แล้วมันน่าจะประมาณนี้แหละมันไม่กดลงมากไปกว่านี้แล้วเราก็เลยตัดสินใจออก
อืม จากวันนั้นถึงวันนี้ วันที่ลาออกมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเราทำงานฟรีแลนซ์มากี่ปีละ
สักประมาณ5ปีแล้วครับพี่หนุ่ม
5 ปี
ใช่ครับใช่
นะ แสดงว่าน่าจะบอกได้แล้วว่านะน่าจะชินกับ อาชีพฟรีแลนซ์แล้วนะครับอยากให้เล่าหน่อยว่า5 ปีที่ผ่านมาเห็นข้อดีของการทำอาชีพฟรีแลนซ์มีอะไรบ้าง
ข้อดีของฟรีแลนซ์มันคือการแบบได้กำหนดอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองอย่างแรกเลยคือที่ทุกคนชอบที่สุดคือมันกำหนดเวลาเองได้อันนี้คืออย่างแรกที่มันมีความสุขอย่างที่สองเลยคือเราสามารถกำหนดราคาของมูลค่างานเราเองได้
อืม อืม อ่า
อย่างสุดท้ายผมรู้สึกว่ามันสามารถกำหนดทิศทางสไตล์การทำงานของเราได้
มีข้อดีมากมายแล้วเรื่องที่แบบเป็นข้อเสียเปรียบของคนที่ทำอาชีพฟรีแลนซ์ที่เราอยากจะเล่าบ้าง
ข้อเสียของฟรีแลนซ์เนี่ยมันกระทบหลายมิติมากผมขอพูดเกี่ยวกับมิติเรื่องสุขภาพการเงินก่อนแล้วกันฟรีแลนซ์เนี่ยรายได้มันเข้ามาไม่สม่ำเสมอแล้วคนเราอ่ะมันชอบแบบขยับรายจ่ายตามรายได้เนาะตอนฟรีแลนซ์เข้ามาเยอะเราก็ใช้เยอะแต่ตอนแบบฟรีแลนซ์ไม่มีงานเราก็ยังแบบปรับตัวไม่ทันอ่ะเราก็ยังใช้เยอะอยู่ในแง่สุขภาพการเงินมันก็ถ้าเกิดบริหารไม่ดีมันก็กระทบส่วนสุขภาพเรื่องร่างกายมันก็กระทบเหมือนกันตรงที่ว่าจังหวะเข้าเยอะก็เยอะมากๆแล้วสำหรับจิตใจฟรีแลนซ์เราอะเวลางานเยอะมากๆอะเราจะไม่ชอบถอดออกเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำศีลนะพี่หนุ่ม
อืม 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 ครับ
คือแบบเราก็ต้องตุนไว้อะเพื่อหน้าหนาวที่ไม่มีงานเลยอะ
อืม บางช่วงอาจจะไม่มีงานไม่มีเงินเข้ามาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องรับให้เยอะๆไว้ก่อน
ใช่ใช่แล้วพอรับเยอะๆปุ๊บบางทีเรา manage เวลาไม่ไหวไงเราก็รู้สึกว่าเรายังหนุ่มยังแน่นนะเนาะก็ทำไปเรื่อยสักพักอะปวดหลังบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ข้อเสียมันก็จะเกี่ยวกับ การกระทบสุขภาพในหลายๆมิติ
นะครับแล้วมีปัญหากับการเก็บเงินไหมเพราะว่าพี่ได้คุยกับหลายๆคนเขาก็บอกว่าบางทีงานเรามีนะแต่ว่าบางทีกว่าจะได้เงินเนี่ยมีการแก้งานเยอะทำให้เงินมันล่าช้าผิดแผนหรือแม้กระทั่งในบางช่วงอาจจะต้องมีการออกเงินให้ลูกค้าไปก่อน อะไรแบบนี้เราจัดการยังไง
ของผมเนี่ยผมทำฟรีแลนซ์แต่ว่าผมทำใน part ของสาย production เนาะ
อืม
มันก็มี cost ของโปรเจกต์หน้าๆอยู่
อืม
โดยปกติเราก็จะชอบคิดว่าโอเครายได้ job นี้เอามาเป็นค่ายิงโฆษณาของ job หน้าเอามาเป็นค่าถ่ายทำของ job หน้าแต่พอมันผิดแผนอะมันกลายเป็นว่าเหมือนเราก็ช็อตตรงเนี้ยเราไม่มีเงินต่อทุนเอามาทำอย่างอื่นต่ออะไรเงี้ยบางครั้งก็จะมีปัญหาประมาณนี้เหมือนกันพี่หนุ่ม
อืม นะครับตรงนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมนะฮะวางแผนไว้นิดนึงถ้าใครเป็นฟรีแลนซ์นะครับฟรีแลนซ์เนี่ยมันจะมี2กลุ่มใหญ่ๆนะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ใช้ความรู้ความสามารถของเราอย่างเดียวอาจจะเป็นรับจ้างแปลใช่ไหมฮะหรืองานอะไรต่างๆที่อาจจะไม่ได้มีต้นทุนสูงนะครับแบบนี้เนี่ยการเรียกเก็บเงินช้าก็อาจจะไม่ได้กระทบมากนะครับแต่ถ้าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นงานที่เราอาจจะต้องลงทุนไปให้ลูกค้าก่อนในเบื้องต้นนะครับการที่เรียกเก็บเงินได้ช้าหรือเรียกเก็บเงินไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาได้ดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องของเงินสำรองเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆนะครับสำรองส่วนตัวก็ก้อนหนึ่งสำรองกิจการก็ก้อนหนึ่งนะครับหรืออาจจะมีวงเงินสินเชื่อเอาไว้สักวงหนึ่งนะครับที่จะพร้อมใช้นะครับเพื่อจะได้หมุนเวียนได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วยได้ในส่วนของนัทล่ะนะฮะเล่าปัญหาเมื่อกี้ที่ฟังมาเนี่ยนะครับแล้วนัทจัดการกับเคสของตัวเองยังไงเวลาที่เก็บเงินได้ช้าเก็บเงินได้ไม่ทันเงินขาดมือ
ของส่วนตัวนัทเองนัทก็เลือกใช้สินเชื่อเหมือนกันพี่หนุ่มส่วนใหญ่มันจะช่วยได้มากในกรณีที่บางครั้งโปรเจกต์ก่อนเนี่ยเขายังไม่ได้จ่ายเงินมาเราก็สามารถใช้สินเชื่อเนี่ยมาต่อทุนในโปรเจกต์หน้าเราได้อะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
นะทำไมเราไม่เลือกแบบ ยืมคนใกล้ตัวล่ะพ่อแม่เพื่อนนะสะกิดนิดนึง
ทุกวันนี้โดนบล็อกหมดแล้ว <laughs>
<laughs>
พอยิ่งอายุเยอะๆเราเริ่มรู้สึกว่า
อืม
ความสัมพันธ์ของกับคนรอบตัวเราอ่ะเราก็อยากจะรักษามันไว้เรื่องการเงินเนี่ย มันอาจจะกระทบความสัมพันธ์ได้แล้วก็ไม่อยากจะแบบรบกวนเรื่องการเงินกับคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยนัทก็เลยรู้สึกว่าเรื่องสินเชื่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง work กับนัทด้วย
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะฮะทีนี้ตอนที่เราจะเริ่มต้นใช้สินเชื่อเราประมาณการยังไงว่าเราต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับมีวิธีการประมาณของเราคร่าวๆไหมว่าต้องใช้ยังไงแล้วก็รวมไปถึงการหาแหล่งสินเชื่อนะการติดต่อขอข้อมูลสินเชื่อนะครับรวมถึงการสมัคร นะครับเราดูยังไงบ้างครับที่เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ
ส่วนตัวนัทเองนัทดูจาก กำลังในการชำระหนี้ของตัวนัทก่อนเลย
อืม
เราสามารถจะจ่ายมันได้ทุกงวดทุกงวดอย่างสม่ำเสมอไหมอะไรเงี้ยส่วนเรื่องการเตรียมตัวของสินเชื่อครับนัทก็จะเตรียมพวก
อืม ครับ
เอกสารการเงิน
ครับ
เงินได้เนาะอันนี้สำคัญเลยแต่ก่อนลืมตลอดหลังๆเราก็ต้องเก็บไว้ว่าโอเคโปรเจกต์นี้มาจากลูกค้าเจ้าไหนโปรเจกต์นี้เขาให้เรามาเมื่อเดือนไหนอะไรเงี้ยเพื่อที่ทางแบงค์เนี่ยเขาจะได้แบบเชื่อเราว่าโอเคเรามีรายได้เข้ามานะอะไรเงี้ยพี่หนุ่ม
ครับ อืม
อย่างที่สองเลยก็คือเราก็ต้องเปิดตัว บัญชีไว้บัญชีธนาคารไว้แล้วก็มีอะไรอีกนะอ๋อนี่มีอันนึงก็บางครั้งก็ต้องรายงานทรัพย์สินโดยรวมด้วยพี่หนุ่มว่าเรา
อืมอืม
มีทรัพย์สินอะไรอยู่ตอนนี้บ้างอะไรเงี้ยแบบสิ่งของก็ตามหรือจะเป็นกองทุน RMF SSF อะไรเงี้ยครับพี่หนุ่มประมาณนั้น
อืม นะครับฟังเรื่องของนัดแล้วนะครับอยากจะบอกกับคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับเวลาที่ได้รับการเสนอวงเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่าธนาคารเขาก็จะประเมินว่าความสามารถในการที่จะได้รับวงเงินของเราเป็นเท่าไหร่แต่อยากให้พวกเราประเมินตัวเราเองด้วยนะครับว่างานที่เราจะต้องใช้เนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินสักเท่าไหร่กันนะฮะก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาสูงสุดมากที่สุดนะครับขอให้อยู่ในขอบเขตที่เราสามารถบริหารจัดการได้ทีนี้ในเรื่องของหลักฐานนะครับในการขอสินเชื่อนะครับแน่นอนฮะ ธนาคารหรือสถาบันการเงินต่างๆก็อยากเห็นผู้กู้เนี่ยมีรายได้ที่มีความมั่นคงนะครับ หลักฐานรายได้มีชัดเจนเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับเอกสารรับจ่ายเงินหลักฐานทางภาษีนะครับถ้ามีเก็บรวบรวมไว้ให้ครบให้พร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ2ก็คือเรื่องของการเดินบัญชีนะครับได้รับเงินมาก็ควรจะมีเงินเดินเข้าออกในบัญชีนะครับแต่ว่าอย่าเข้าแล้วออกหมดนะครับมีค้างไว้บ้างนะครับนั่นแสดงว่าเราบริหารเงินได้ดีบริหารเงินเหลือแล้วก็ยังมีความสามารถที่จะชำระคืนสินเชื่อที่จะขอเพิ่มไปได้3ก็คือเรื่องของรายการทรัพย์สินต่างๆบ้างนะครับอย่างเช่นพวกสมุดเงินฝากประจำเรื่องของกองทุนรวมเรื่องของอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าถ้าเรามีหลักฐานพวกนี้มันก็จะสะท้อนได้ว่าเราบริหารจัดการเงินได้ดีนะครับและสุดท้ายท้ายสุดครับเมื่อเราขอสินเชื่ออย่าลืมนะฮะต้องระมัดระวังเลยก็คือว่าเมื่อขอสินเชื่อแล้วตัวเลขรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นจากสินเชื่อมันอยู่ในขอบเขตสัก15หรือไม่เกินสัก 40% หรือเปล่านะครับตรงนี้จะถือว่าอยู่ในขอบเขตที่โอเคนะครับอาชีพฟรีแลนซ์อื่นๆก็สามารถมองเรื่องการบริหารจัดการเงินแล้วก็เตรียมความพร้อมเพื่อการเข้าถึงโอกาสในการได้สินเชื่อได้ด้วยเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเป็นครูกวดวิชานะครับอาจจะเป็นล่ามนะครับอาจจะเป็นนักแปลอาจจะเป็นคนค้าขายนะครับหรือว่ารับจ้างทั่วๆไปเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็สามารถวางแผนการเงินได้นะครับถ้าเกิดว่างานไหนเรามีเอกสารกำกับเลยว่าได้รับเงินจากที่ไหนอย่างไรชัดเจนนะครับก็ให้เก็บเอกสารการรับจ่ายเงินไว้ให้ชัดเจนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเอกสารรับกันเป็นเงินสดก็พยายามเอาเงินเดินบัญชีหน่อยนะครับก็คือฝากเข้าไปในบัญชีสะสมไว้นะครับให้เห็นว่าเรามีกระแสเงินสดมีกระแสรายได้เข้ามาต่อเนื่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสในวันที่เราเกิดปัญหาแล้วอยากจะเข้าถึงสินเชื่อก็จะได้มีโอกาสเข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้นนะครับ เอาละทีนี้เรามาคุยกันต่อว่า เตรียมการขอสินเชื่ออะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้อยากถามนัทว่าพอเราได้สินเชื่อมานะครับเราบริหารจัดการกับมันยังไงนะครับแล้วก็ ชีวิตการเงินของฟรีแลนซ์คนหนึ่งก่อนที่มีสินเชื่อกับพอมีสินเชื่อเข้ามามันบริหารจัดการต่างกันไหม
ค่อนข้างต่างเหมือนกันพี่หนุ่มเพราะว่าตอนก่อนขอสินเชื่อเราทำตัวแบบคนไม่มีภาระเนาะแล้วก็รายได้ก็มาแล้วก็ใช้แต่พอมีสินเชื่อปุ๊บมันก็ทำให้เราอ่ะจะต้องมีการออมก่อนตั้งแต่แรกหมายถึงว่าเวลารายได้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องหั่นส่วนหนึ่งก่อนเพื่อที่จะไปจ่ายค่างวดเลย
อืม
มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างมีระเบียบขึ้นในการใช้จ่ายเนาะมันกลายเป็นว่าจากที่แต่ก่อนเข้ามาใช้หมดก็กลายว่าแต่ก่อนเข้ามาปุ๊บเราก็จะแบ่งชำระงวดไปจ่ายสินเชื่อมันก็ทำให้เรามีวินัยไปในตัวอะไรเงี้ยเราต้องมานั่งดูจุดประสงค์ของการขอสินเชื่อเราจริงๆว่าเราใช้เพื่ออะไรอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืม ก็แสดงว่ามันมีโอกาสเหมือนกันเพราะมันเป็นเงินก้อนใหญ่อะครับเวลาเราขอสินเชื่อเราได้เงินก้อนใหญ่มาตอนนั้นเล่าได้ไหมว่ามันแอบแวบไปกับอะไร
โอ้โหฟุ่มเฟือยเลยอะของฟุ่มเฟือยพวกแบบของใช้ที่แบบไม่ค่อยได้จำเป็นเกี่ยวเรื่องงานอะไรเงี้ยพี่หนุ่ม
อืม อืมอืมอืม
มีบ้างมีบ้าง
นะฮะถึงตรงนี้เรามีความรู้สึกว่าเรียกว่าจำเป็นต่อชีวิตฟรีแลนซ์ยังไงบ้าง
ส่วนตัวผมรู้สึกว่า มันก็เหมือนดาบสองคมอ่ะคือมันมีประโยชน์ของมันแต่ถ้าเกิดว่าเราลืมวัตถุประสงค์ในการใช้อ่ะมันก็เป็นข้อเสียได้
อืม อืม ครับ
คือจากที่มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยรักษาสภาพคล่องได้มันก็กลายเป็นตัวที่ถลุงสภาพคล่องเราซะเองถ้าเกิดเราเอาไปใช้มันผิดๆอย่างเงี้ย
ฝากถึงฟรีแลนซ์ทุกๆคนนะครับเรื่องของการบริหารจัดการเงินในช่วงที่เรามีรายได้ที่ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าอาชีพนี้ต้องบอกว่ารายได้มีทั้งสูงมากๆนะครับแล้วก็มีทั้งบางช่วงที่อาจจะงานไม่เข้าเลยนะครับดังนั้นหลักในการบริหารจัดการเงินนะครับ1ครับฟรีแลนซ์ควรจะวางแผนการเงินล่วงหน้านะครับรายรับเราอาจไม่ชัดเจนแต่รายจ่ายเรารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ2ครับอยากให้แยกบัญชีให้ชัดเจนนะครับระหว่างบัญชีการงานกับบัญชีใช้ส่วนตัว ในบางครั้งเราอาจจะรับเงินของลูกค้ามาก่อนบางส่วนถ้าเราไม่แยกบัญชีเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเงินนั้นไปกินไปใช้นะครับเราอาจจะบริหารโดยการแยกบัญชีแล้วก็ตั้งตัวเลขให้ชัดเจนเลยว่าจะจ่ายเงินให้กับตัวเองเท่าไหร่ ถ้ากินใช้ส่วนตัวก็ใช้อีกบัญชีหนึ่งนะครับ3ครับถ้าเป็นไปได้ครับก่อนที่จะออกมาทำฟรีแลนซ์นะครับถ้าเรามีเงินนะครับสำรองไว้นิดหน่อยก็จะดีนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับการที่เราจะหมุนเวียนในตอนที่เราทำกิจการฟรีแลนซ์ของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่รับรายได้อย่าลืมเรียกเอกสารหลักฐานทางภาษีหรือ50ทวิไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันคือหลักฐานที่ชัดเจนว่าเราได้รับเงินจริงนะครับแล้วก็เอกสารตัวนี้เราสามารถรวบรวมไว้เพื่อเป็นข้อมูลในการยื่นภาษีได้อย่างถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็เมื่อมีความจำเป็นจะต้องใช้สินเชื่อนะครับก็สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้นะครับแต่อย่าลืมครับใช้ให้ตรงวัตถุประสงค์ในขนาดที่พอเหมาะกับกิจการและงานของเราและท้ายที่สุดก็คือเมื่อมีสินเชื่อใช้สินเชื่อแล้วนะครับก็อย่าลืมชำระคืนให้ตรงเวลา เพื่อเครดิตที่ดีและโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อในครั้งต่อไปซึ่งใครจะไปรู้ครับอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนัทมากๆนะครับที่มาเป็นตัวอย่างของฟรีแลนซ์ที่บริหารเงินได้ดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาสินเชื่อเพื่อใช้ในการหมุนเวียนกิจการหรือใช้จ่ายในชีวิตนะครับสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของ SCB นะครับในนั้นก็จะมีข้อมูลของสินเชื่อส่วนบุคคลเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดต่างๆครบถ้วนเลยนะครับและถ้าใครชอบรายการดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆของเราแม้แต่ตอนเดียวนะครับในตอนนี้กู้สตอรี่รายการที่ทำให้เรื่องกู้กลายเป็นเรื่องกู้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ
อย่างที่บอกพี่หนุ่มไปว่าในเรื่องของฐานเงินเดือนหรือโอกาสทางหน้าที่การงานค่ะมันก็จะทำให้เราเหมือนมีรายได้เพิ่มขึ้น ด้วย
เรื่องของการลงทุนการศึกษานี่ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่มีความคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่มันจะอยู่กับตัวเราไปตลอดก็คือความรู้นะครับวุฒิการศึกษาที่มันจะสร้างโอกาสแล้วก็ต่อยอดให้กับเรา
ตอนนั้นคือบีแบบเอาละไม่เอาละไม่เรียนละกันหรืออีกมุมนึงคือเดี๋ยวค่อยกลับมานับหนึ่งใหม่เก็บเงินใหม่ละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ
คือมันก็มีแบบในหัวค่ะพี่หนุ่มแบบเฮ้ยถ้าเราไม่เรียนตอนนี้แล้วจะเรียนตอนไหน